สวัสดีค่ะ เต้ยสมัครปีค่ะ วันนี้เต้ยกสิมาแกงหอยจุ๊บนะคะ แกงหอยจูบพี่น้อง ไปงมหอยมา บ่ได้ไปงมเองดอกจ้า น้องเพิ่นไปงมมา มื้อนี้ก็สิแกงกินแซ่บๆมากินแกงหอยนำเต้ยเด้อจ้า อันนี้ก็คือล้างน้ำเป็นยี่สิบน้ำพู้นละไป เพราะว่างมมาหมู่บ้านนี่มันยังเป็นขี้ดินอยู่เด้อจ้ะ วิธีก็คือว่าล้างน้ำให้สะอาด ล้างเป็นสิบน้ำพู้นละจ้ะ เออ ยี่สิบน้ำ ล้างอยู่นี่ล่ะจนมันร่อนจนมันสะอาด บาดนี้ก็อั่น คงคิดว่ามันคงไม่พอเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าใส่พริกใส่ว่าซั้นว่า ให้มันคายขี้ดินเพิ่นว่า ก็เป็นเคล็ดลับ นี่ผู้ใดสิเอาไปเลียน เลียนแบบก็ได้เด้อจ้ะ ตำอั่นบักพริกใส่แช่ไว้จักประมาณ โอ้ยก็สิโดนเติบอยู่ล่ะจ้ะ ประมาณยี่สิบนาทีพู้นล่ะ ให้มันคายอั่นขี้ดินออกซะก่อน บัดเทื่อนี้อั่นเต้ยก็สิมาล้างอีก ล้างอีกร้อนร้อนก็สิ อ่า มาตัดก้นมันเด้อจ้ะ ตัดก้นเนาะ เราก็ไปตัดก้น ตัดก้นหอย บ่ซั้นมันจูบบ่ได้ บ่ตัดก็ได้อยู่ แต่ว่าเอาไม้จิ้มเอา จ้า สิมีข้าวเบื่อเนาะ ข้าวเบื่อ เต้ยก็สิใส่บักพริก ใส่ข้าวเบื่อ ใส่กระเทียม ใส่หอมแดง เท่านี้ล่ะ บ่ต้องใส่อย่างอื่นหลายจ้า ก็ตำตำให้มันแหลกแหลก อันที่จริงก็มีอั่นเครื่องปั่นอยู่ แต่ว่าปั่นมันบ่แซ่บจ้า ก็สิตำเอาให้มันแหลกแหลก ตำบดละเอียดละเอียดให้มันแหลกแหลกเด้อจ้า เตรียมเครื่องไว้ใส่แกงหอยจูบ
ชีลาวกับผักอีเลิ่ดเด้อจ้า อ่อมใส่ผักชีลาวกับผักอีเลิ่ดหอมหอมแซ่บแซ่บ ตู่พร้อม มีผักอีตู่พร้อม ผักอีตู่ปลูกเอง
ใส่ก้นมันก็
นี่ค่ะ คนแล้วก็มาล้างมืออีกเด้อจ้า
หอยใส่ผสมกับเครื่องแกงเนาะจ้าแต่ว่าต้องคนๆเด้อเดี๋ยวข้าวเบื่อมันสิติดหม้อ คนไปเรื่อยๆจ้า เราก็ปรุงเครื่องเด้อจ้าเราก็สิใส่แต่ปลาแดกปลาแดกกับเกลือแค่นี้ บ่ได้ใส่เครื่องหยังหลายแกงลาวๆบ้านเราเนาะ มันฟดแล้วมันเดือดแล้วแล้วเราก็เอาผักใส่จ้ะ วันนี้เต้ยก็สิเอาผักใส่กับมีผักอีตู่ผักชีลาวเพื่อความหอม แล้วก็มีผักอีเลิ่ดนะจ๊ะ ใส่เลย ล้างสะอาดแล้ว อืม ใส่ผักแล้วแล้วก็ จ้า พร้อมกินเลยสุกแล้วจ้ามากินเด้อพี่น้องกินแกงหอย จุ๊บ น้ำเต้ยสำมะปิจ้ามื้อนี้ แซ่บๆมาจุ๊บกันจ้า โอ้ หอมมากเลย มาจ้ามากินด้วยกันจ้า